พิกัดร้านแว่นตาเปิดใหม่ ตี้มอราชภัฏเจียงฮาย กรอบพร้อมเลนส์เริ่มต้นตี้ 990 บาท ร้านแว่นตามองเด้ สาขาเปิดใหม่ สาขาราชภัฏเจียงฮาย มีกรอบแว่นหื้อเลือกลองแบบหลากหลายเลยครับ บ่ว่าจะเป๋นแบรนด์นงแบรนด์เนมมีหมดครับ ราคาเริ่มต้นตี้ 990 บาทต่ออัน มาเถิงก็มาเลือกกรอบแว่นกั๋นก่อนครับ มาลองใส่กั๋นได้เลยครับ แบบไหนดีแบบไหนเปิงกับตั๋วเก่า จะหาแว่นต๋ามาใส่ทั้งที ก็ต้องเป๋นแว่นต๋าตี้มีคุณภาพดี ใส่แล้วดูดีเหมาะกับตั๋วเก่าตวยครับ ตี้ร้านแว่นต๋ามองเด้ จะมีปี้ๆ พนักงานมาจ้วยเลือกแว่นต๋าตี้เหมาะกับรูปหน้าของเฮาตวยครับ ส่งเสริมความมั่นใจ๋ในก๋านใส่แว่นสุดๆ และตี้ร้านแว่นต๋ามองเด้ เปิ้นมีประกัน BVAX Warranty ด้วยนะครับ ถ้าใส่แล้วบ่สบายต๋า สามารถเปลี่ยนเลนส์จ๋นกว่าจะใส่สบายได้ภายใน 1 ปี๋เลยครับ ถ้าเลือกกรอบแว่นโดนใจ๋แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะเป๋นก๋านตรวจวัดสายต๋าจากปี้ๆ พนักงานตี้เชี่ยวชาญได้เลยครับ บอกเลยว่าตี้นี่ one stop service ขนาดเลยครับ ทุกอย่างมีครบจบตี้นี่ตี้เดียวเลยครับ ต่อไปก็มาเข้าห้องเชือดครับ เอ้ย บ่ใจ้ ห้องทดสอบสายต๋า เครื่องไม้เครื่องมือนี่คือแบบไฮเทค ล้ำหน้าทันสมัยขนาดเลยครับ กว่าจะได้แว่นออกมานี่คือพิถีพิถันขนาดเลยครับ ทดสอบแล้วทดสอบอีก พร้อมรับคำปรึกษาจากนักทัศนมาตร หรือว่า OD ตี้หื้อคำแนะนำเกี่ยวกับปัญหาสายต๋าได้เลย มั่นใจ๋ได้เลยครับว่าจะได้แว่นต๋าตี้ใส่แล้วสบายต๋าแบบสุดๆ และตี้ร้านแว่นต๋ามองเด้ ยังมีบริการล้างแว่น ปรับ ดัดแว่น เป๋นบริการฟรี สามารถเข้าไปใช้บริการได้ทุกสาขา โดยบ่จ๋ำเป๋นต้องเป๋นลูกค้ามองเด้ก็ได้ครับ น่าฮักขนาดเลย พิกัดร้านแว่นต๋ามองเด้ สาขามหาวิทยาลัยราชภัฏเจียงฮาย เข้ามาแถวโซนศูนย์อาหารได้เลยครับ แล้วก็จะเจอร้านแว่นต๋ามองเด้ ร้านสีส้มๆ เดินเข้าไปใช้บริการได้เลยครับ ตวยมานะครับ